คำสรรพนามในภาษามลายู หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าคำสรรพนามนี่คืออะไรนะ คำสรรพนามเนี่ยก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนคำนามนะครับ อันได้แก่คน สัตว์ สิ่งของ หรือว่าเป็นสถานที่นั่นเองนะ อย่างเช่น ผมเนี่ยชื่อฟีนะครับ คำสรรพนามของผมก็คือสุดหล่อก็ได้นะ เรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ คำแรกนะครับ คำว่า beta แปลว่าฉันนะ แต่ว่าคำนี้เนี่ยเป็นคำราชาศัพท์นะ ก็ใช้กับกษัตริย์เท่านั้นนะครับ คำว่า saya แปลว่าฉันเหมือนกันนะ ก็จะใช้แทนตัวเองแบบทั่วไปเลยนะครับ Aku แปลว่ากู หรือข้า ก็ใช้กับคนที่เราสนิทนะ อย่าไปใช้กับคนมั่วนะครับ ไม่งั้นจะโดนส้นตีนนะครับ Tuan แปลว่าคุณผู้ชาย คำนี้ก็เป็นการให้เกียรติมากๆนะ กับคนที่เรานับถือหรือว่ายกย่องนั่นเองนะ ถ้ามี tuan แล้วก็ต้องมีคำนี้ครับ Puan แปลว่าคุณผู้หญิงนะครับ คำนี้ก็เป็นการให้เกียรติเหมือนกันนะ Anda แปลว่าคุณ คำนี้ส่วนมากเนี่ยก็จะใช้ทั่วไปเหมือนกันนะครับ คำต่อไป Awak แปลว่าเธอ เป็นบุรุษที่สองนะ แต่จะสุภาพน้อยกว่า anda แนะนำให้ใช้ anda ดีกว่านะครับ Kamu แปลว่าเธอ ก็เป็นบุรุษที่สองเหมือนกัน แต่ว่าจะสุภาพน้อยกว่า anda เหมือนกันนะ คำต่อไปครับ Engkau แปลว่าแกหรือมึง คำนี้ก็เป็นคำหยาบนะ จะใช้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ใช้กับคนที่เราสนิทก็พอนะ ไม่งั้นอาจจะโดนส้นตีนมานะครับ Beliau แปลว่าท่าน เป็นบุรุษที่สามนะ จะสุภาพขึ้นมาหน่อย Dia แปลว่าเขาหรือเธอ คำนี้ก็เป็นบุรุษที่สามนะ ก็ใช้ได้ทั่วไปเลยนะครับ Encik แปลว่าคุณผู้ชาย แต่ว่าจะสุภาพน้อยกว่าคำว่า tuan นะ แต่ถ้าใช้คำนี้เนี่ยรู้สึกว่าดูแก่เลยนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ คำต่อไปเนี่ยก็คือ cik แปลว่าคุณผู้หญิง ก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่จะสุภาพน้อยกว่าคำว่า puan ดังนั้นใช้ puan ดีกว่า คำต่อไป Pak cik แปลว่าคุณลุงหรือคุณอา คำนี้ก็ใช้เรียกคนที่อาวุโสกว่าเรานะ เพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินบ่อยนะครับคำนี้เนี่ย ถ้ามี pak cik แล้วก็ต้องมีคำนี้ครับ Mak cik แปลว่าคุณป้าหรือว่าคุณน้านะครับ ก็ใช้เรียกคนที่อาวุโสกว่าเรานั่นแหละครับ Kakak แปลว่าพี่สาว ก็ใช้บ่อยเลยนะครับ คำนี้เนี่ยเห็นทั่วไปได้เลยนะครับ เวลาไปซื้อของสั่งข้าวหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียก kak หรือว่า kakak นะครับ ถ้ามี kakak อะไรก็ต้องมี abang แปลว่าพี่ชายนะครับ คำนี้ก็ใช้บ่อยมากๆนะครับ ก็ใช้ได้ทั่วไปเลยนะ อย่างเช่นจะเรียกบัง เรียก abang อะไรก็ได้หมดนะครับ แปลว่าพี่ชาย Adik แปลว่าน้อง คำนี้ก็ใช้เรียกกับน้องๆหนูๆเนี่ยที่อายุน้อยกว่าเรานั่นเอง และสุดท้ายเอาคำว่า sayang นะกันนะ แปลว่าที่รักนะครับ เด้อ ก็ใช้เรียกกับคนที่เรารักนะ หรือว่าคนที่รักเรานั่นเอง ส่วนใครที่ยังไม่มีก็รอกันต่อไปนะ ผมก็รอนะครับ จะใช้คำนี้เหมือนกันนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนให้ทำคอนเทนต์ภาษามลายูให้คนรู้จักมากขึ้นเนี่ย ก็สามารถซัพพอร์ตได้ที่ธนาคารกรุงไทยตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ جزاك الله خيرا นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าอยากจะให้เราเนี่ยทำเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถเม้นได้เลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปครับผม ถ้าไม่กดติดตามในตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมนะครับ แล้วเจอกันครับ Santai.